สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่ยังไม่สำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นยังไม่สำเร็จในเรื่องของงานที่ตั้งเป้าหมายไว้ยังไม่สำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ วันนี้เจนมาแชร์วิธีคิดนะคะที่เป็นวิธีคิดที่เจนถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดง่ายๆจากหนังสือจิตวิทยารวมถึงประสบการณ์มุมมองต่างๆนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคำพูดง่ายๆนะคะแล้วก็ข้อคิดดีๆในวันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้เพื่อนๆได้เปลี่ยนแนวความคิดนะคะเพื่อนๆทุกสิ่งเราเลือกได้ค่ะและเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่ณตอนนี้นะคะคิดและกังวลในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของความรักเพราะใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะแน่นอนนะคะสำหรับคนนะคะที่ตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ต้นปีก็อยากจะสำเร็จนะคะ แล้วก็อีกหลายๆคนกดดันตัวเองค่ะ เมื่อยังไม่ถึงก็กดดันตัวเองพอกดดันตัวเองก็คิดมากค่ะกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะแล้วก็เอาอดีตนะคะหรือแม้กระทั่งเอา ข้อมูลหรือ เรื่องของคนอื่นเข้ามาคิดนะคะพอคิดมากๆเข้าคุณก็หมดพลังค่ะเพื่อนไม่มีพื้นที่ว่างให้กับสิ่งใหม่ๆนะคะไม่มีพื้นที่ว่างให้กับตัวคุณเองวันนี้เจนนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะเป็นข้อคิดง่ายๆ คุณสามารถใช้ได้นะคะแต่ต้องอาศัยเวลานะคะแล้วเมื่อคุณทำได้นะคะเพื่อนๆเจนเชื่อนะคะว่าคุณจะปรับในส่วนของ mindset นะคะให้ อยู่ในระดับที่สูงขึ้นสูงขึ้นจนคุณสามารถดึงดูดคนที่อยู่ในระดับเดียวกันกับคุณพลังงานในระดับเดียวกันกับคุณเข้ามาในชีวิตรวมถึงสถานการณ์ด้วยนะคะเพื่อนๆสิ่งแรกเลยนะคะก็คือว่าคุณต้องเลือกค่ะเพื่อนๆและแวดล้อมด้วยสื่อเอาง่ายๆเลยนะคะหากถ้าเราไม่สามารถที่จะเลือกคนได้เนาะเราต้องอยู่กับคนแบบเนี้ยแต่เราสามารถเลือกสื่อได้สื่อหนังสือสื่อดีๆที่บัญชาร์จพลังให้กับคุณนะคะ หลายๆคนก็โฟกัสไปที่ปลายทาง ของความสำเร็จ ฉันอยากจะมีแบบนี้ฉันอยากจะมีความรักแบบนี้นะคะโฟกัสไปที่ปลายทางนะคะโดยที่ลืมมองนะคะว่าวันนี้ที่คุณทำวันนี้ที่คุณรู้สึกคุณมีอารมณ์เนี่ย แบบไหนนะคะ คุณมองแต่เป้าหมายบางครั้งนะคะ หากถ้าคุณนะคะคิดมากเกินไปนะคะ แล้วกังวลอนาคตเกินไป คุณก็จะมองไม่เห็นค่ะ มองไม่เห็นความสุขที่อยู่ตรงหน้าของคุณนะคะ วันนี้เจนจะนำมาฝากนะคะ แบ่งเป็นความรักกับงานอาชีพนะคะ ยกตัวอย่างในเรื่องของความรักนะคะ วิธีคิดของคนส่วนมากนะคะ ในเรื่องของความรักจะโฟกัสไปที่คนใช่ไหมคะ คนแบบนี้ที่ฉันอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย คนลักษณะแบบนี้ หากถ้าฉันเจอเขาคือความรักที่ใช่ โดยส่วนใหญ่นะคะ เราก็จะโฟกัสไปที่บุคคลนะคะ แต่หากถ้าวันนี้คุณได้มีโอกาสเลือกนะคะ ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะ แทนที่จะโฟกัสคน เรามาที่มาโฟกัสที่ความรักค่ะ ตัวความรักค่ะ ตัวความรักก็คือตัวคุณนะคะ ความรักของคุณนะคะ หากถ้าวันนี้นะคะ คุณเจอคนที่ใช่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงเป้าหมาย ยังไม่สำเร็จ ยังไม่เป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ ก็ให้คุณแค่เปลี่ยนวิธีคิดนะคะ แทนที่จะโฟกัสแค่คนหรือคนคนนี้ ให้คุณโฟกัสไปที่ความรักค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันให้ประสบการณ์อะไรคุณบ้าง คุณได้พัฒนาตัวคุณเองจากเมื่อต้นปีอย่างไรนะคะ คุณรู้สึกหรือแม้กระทั่งควบคุมอารมณ์ได้ในความสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหน สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ มันคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณได้เดินทางมานะคะ แล้วคุณอาจจะลืมมองมันนะคะ มองแต่เป้าหมาย มองแต่คนที่ฉันอยากอยู่ด้วย มองแต่ความสำเร็จในความรักที่ฉันจะไปถึง แต่ไม่ได้มองถึงสองข้างทางที่คุณได้ผ่านมานะคะ วันนี้ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะ ยังไม่สำเร็จก็จริง แต่ฉันได้พัฒนาจากเมื่อต้นปี วันนี้ฉันภาษาอังกฤษเก่งขึ้นนะคะ วันนี้ฉันมีเพื่อนใหม่เป็นชาวต่างชาตินะคะ วันนี้ฉันได้พัฒนาศักยภาพทางด้านอารมณ์ความรักนะคะ เราจะเรียนรู้ในรูปแบบนี้นะคะ เพื่อพัฒนาจิตใจของเรานะคะ เพราะหากถ้าคุณโฟกัสบุคคล คุณยังไม่สำเร็จ หรือแม้กระทั่งคนคนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะคะ คุณก็จะเป็นทุกข์ค่ะ คุณก็จะคิดมาก แต่หากถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองแบบนี้นะคะ ตัวคุณดีขึ้นนะคะ ตัวคุณพัฒนาขึ้น คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ในเรื่องของงานค่ะเพื่อนๆ หลายๆคนอีกเหมือนกันนะ โฟกัสที่ปลายทางของความสำเร็จนะ ถ้าฉันขึ้นตำแหน่งนี้ ถ้าฉันสำเร็จแบบนี้ ฉันจะทำนู่นทำนี่ คุณไม่ได้ดูปัจจุบัน ไม่ได้มองเห็นความเป็นไปหรือการพัฒนาในปัจจุบันว่าวันเนี้ยคุณได้ผ่านเรื่องราวมามากน้อยแค่ไหน คุณได้พัฒนาจากจุดเดิมไปอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ วันนี้ข้อคิดที่เจนพูดมาทั้งหมดนั่นคือการ เลือกค่ะเพื่อนๆ เลือกที่จะเปลี่ยนวิธีการคิด เมื่อคุณเลือกที่จะเปลี่ยนวิธีการคิดผลก็ต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็เลือกสิ่งแวดล้อม หากเราเลือกได้เราจะเลือกสื่อ เราจะเลือกคนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ เพราะเวลามีค่าเสมอนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ